ก่อนมาโรงพยาบาลเนี่ยมีอาการปวดบวมที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณที่ right axilla และโตขึ้น มีอ่อนแรง เหงื่อแตก ไม่อยากอาหาร ข้อช่องคลอดนะ แล้วก็ จี เอ สามสิบเก้า week ด้วยครบนะ พี่เด็กเทอมนะ วัคซีนครบพัฒนาการสมวัยไม่มีโรคประจำตัวในครอบครัว โรคในครอบครัวไม่มี ตอนนี้มีไข้นะภาวะปกติ อาร์ อาร์ ปกติ บี พี ปกติ กดเจ็บบริเวณ right axilla ด้วย แล้วก็กดเจ็บ และการกดเจ็บ กดเจ็บและเป็นตุ่มหนองบริเวณอื่นหลายตำแหน่งเลย มีต่อมน้ำเหลืองโตและร่วมกับผื่นแดง พบตรวจพบตุ่มแดงบริเวณแขนไม่กดเจ็บและดูมีการอักเสบ อืม ประวัติของผู้คน ผู้คนนี้ คนนี้ เอ่อ ผู้ป่วยคนนี้เนี่ย เกี่ยวข้องกับข้อใดเนาะ Allergic rhinitis เป็นยังไง Contact with pet หรือเปล่า Frequently infection tick bite อืม นึกถึงโรคอะไรคะข้อนี้ คนไข้น่าจะมีอะไร ลักษณะ ลักษณะตุ่มไอ้นี่ขึ้นมันเหมือนเป็นรอยที่แบบจากรอยเดิมแล้วมันอักเสบขึ้นมาเนาะ มันมีตุ่มหนองขึ้นมาเนาะ เออ allergic rhinitis เป็นยังไงบ้าง allergic rhinitis allergic rhinitis น่าจะเป็นเรื่องของเป็นไง อาการหวัด เอ่อ อาการคัดจมูกน้ำมูกไหลนะ จาม ไอ คันน้ำมูกน้ำตาไหล หายใจ หายใจมีเสียงวีดเนาะ น่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่า ซึ่งคนไข้คนนี้ก็ไม่ได้มีอาการอย่างว่า contact with pet ไหม ก็ ก็น่าจะมีส่วนเนาะ ตัว ตัวนี้มีรอยเหมือนเป็นรอยเขี้ยว รอยข่วนอะเป็น เป็น cat scratch เอ่อ cat scratch disease ก็ได้ ถูกไหมคะ กัดแล้วมันก็มีอาการต่อมน้ำเหลืองบวมโต อักเสบไม่รักษาต่อมน้ำเหลืองบวมโต ถูกไหม เอ่อ frequent frequent infection ที่ต้องการสื่อ อาจจะเป็นในเรื่องของว่า เออ มัน มันมีก้อนต่อมน้ำเหลืองที่คอตัวนึกถึงพวก lymphoma หรือเปล่า แต่ก็ต้อง rule out ออกนะ ก็ทำการตรวจ serology test เนาะ แล้วก็ ข้อสุดท้าย tick bite tick bite นะ เป็น เป็นพาหะของโรค Lyme disease Lyme disease ผื่นน่าจะเป็น เอ่อ target lesion แบบนี้นะคะ อ่า ข้อนี้ก็ดูจะเข้าเขาที่สุดก็น่าจะเป็น contact with pet เนาะ เออ ตรงนี้จากรูปที่ให้ประวัติรูปคนไข้ที่ให้มานั่นเอง